ก็ คือเอาจริงนะตอนนี้อยากรอวัคซีน ที่มันมีประสิทธิภาพอ่ะ เพราะว่าเราก็ตามข่าวทุกวันเนาะเราก็เห็นว่าวัคซีนตัวไหนมันดีไม่ดีอะไรยังไงเงี้ย ก็เลยอ่ะรอให้คนที่เขา เป็นกลุ่มเสี่ยงให้เขาได้ฉีดก่อนดีกว่า นะครับ ชอบพี่เปรี้ยว คิดถึงพี่เปรี้ยวเหมือนกันครับ ไม่ได้เจอพี่เปรี้ยวนานแล้ว เหงาไหมไม่ได้ออกกองถ่ายเหงามากเลยครับ เหงาไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่าผมเป็นคนไม่ค่อยปล่อยให้ตัวเองว่างส่วนใหญ่จะ มีกิจกรรมทำตลอด อย่างตื่นมาตอนเช้า ทำน้ำสกัดผลไม้กินตอนเช้า นะครับ ดูแลสุขภาพแล้วก็ ช่วงบ่ายก็ออกกำลังกาย <laughs> ดูซีรีส์ <laughs> นะก็คล้ายๆทุกคนนะครับนะฮะ ถ้าอ่านไม่ทันต้องขอโทษด้วยนะครับพยายามพิมพ์กันมาได้เรื่อยๆนะเพราะว่าผม กินไปด้วยอ่านไปด้วยนะครับวันนี้อาจจะไลฟ์นานหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยได้เข้ามานะจ๊ะ อ้าวมีแฟนคลับต่างชาติด้วย สวัสดีนะครับ คุณแม่อยู่ประเทศอะไรครับอยู่เยอรมันครับผม ตอนนี้ก็ยังอยู่เยอรมันอยู่เลยยังกลับมาไทยไม่ได้นะครับ รอเอฟเสื้อนะครับขอบคุณมากครับรอติดตามนะ มีคนคิดถึงกองถ่ายใช่แล้ว <laughs> คิดถึงมากอยากทำงานแล้วอะ คือเป็นนักแสดง มันจะแย่อย่างหนึ่งเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ออกกองปุ๊บก็คือเราจะ เป็นสภาวะเหมือนคนว่างงานอะ เพราะมันก็จะไม่มีอะไรทำอย่างอื่นเลย นะ นอกจากว่าเราจะมีธุรกิจส่วนตัวซึ่งธุรกิจส่วนตัวตอนนี้ผมก็เล็งๆไว้อยู่ นะครับอยากรอให้มัน คืออยากทำทีเดียวอ่ะไม่อยากทำหลายรอบนะครับก็เลยไม่อยากทำอะไรแบบเรื่อยๆ คิดอะไรออกก็ทำแต่คือผมมีเป้าหมายของผมไว้อยู่แล้วนะครับ แต่ต้องรอดูนะครับในอนาคต ขายของส่วนมากไลฟ์ในเฟซโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะ ไปไลฟ์ขายของในเฟซนะครับ บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าเสื้อผ้าแต่ละตัวสวยๆนั้นเลย ใส่ไม่เยอะด้วยนะฮะ Facebook Live thank you so much What are you eating? I'm eating squids and shrimps นะ ไม่รู้ว่าพูดถูกหรือเปล่า <laughs> นี่จบเอกภาษาอังกฤษมานะ แต่ว่าลืมหมดแล้วเพราะว่า ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเลยนะครับ ง่อมกา ง่อมกาแปลว่าอะไร <laughs> แปลว่าอะไรครับหญิง น้องหญิงครับ เดี๋ยวนะ คิดถึงจังเลย คิดถึงเหมือนกันนะครับ Speak English from ธงสีแดง อันนี้ประเทศอะไรฮะ Talk in English please. Hello my international fans, how are you today? What are you doing? Miss me? <laughs> นะ ดูวินเซนโซค่ะ สนุก วินเซนโซดูได้แค่ตอนเดียว FC ประเทศมาเลเซีย สวัสดีครับ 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 เดี๋ยวผมกำลังไล่อ่านอยู่นะฮะ ง่อมกา เมื่อใดจะมาแอ่ว อ๋อ ง่อมนี่แปลว่าอะไรฮะ ผู้ใดเป็น สาวเหนือ บอกอ้ายหน่อยเนอะ ชวนพี่เปรี้ยว บ้าง เปรี้ยวว่างไม่ตรงผมสักทีเลยฮะ พยายามแอบส่องแล้วเมื่อไหร่เขาจะไลฟ์ <laughs> นะ เป็นแฟนคลับ ไม่มีละครของเฮียก็เหงา เข้าใจครับ ในเมื่อเราเป็นแฟนคลับเราก็ต้องอยากดู ละครของ ดาราที่เราชื่นชอบเนาะ ไม่เป็นไร ก็เนี่ยไงก็มาไลฟ์ให้หายคิดถึงแล้วนะครับ รอเอฟเสื้อ โอ้ขอบคุณมากครับ กินหน้าอร่อย หนูจะเปิดร้าน มาช่วยโฆษณาหนูร้านอะไรครับ Take care about COVID นะคะ Oh thank you so much you too. Take care of yourself too. ย้อนดูละครพี่เวียมทุกเรื่องแล้วตอนนี้ขอบคุณมากครับ ชอบเรื่องไหนที่สุดฮะ <coughs> อ๋อ ง่อม ง่อมแปลว่าเหงา ใช่ไหม อ๋อมีหน้าเหรอเพื่อนผมเขาเป็นคนเหนือ เป็นคนเชียงใหม่ครับบอก มันชอบพิมพ์มาบอกผมง่อม ง่อม เดี๋ยวก็ทักมาง่อม อ๋อ รู้แล้ว แปลว่าเหงานั่นเอง <laughs> โอเคครับ ถึงบางอ้อแล้ว เพราะว่าง่อมในภาษาอีสานมันไม่ได้แปลว่า คือผมเป็นคนอีสานไงพอเวลาเพื่อนพิมพ์คำว่าง่อมมา ผมก็จะตีความเป็นแบบอีสานว่าง่อมมันก็หมายความว่า แก่ แปลว่า อะไรที่มันเกินอายุอ่ะ ช็อกไปไหนป๊าป๊าช็อกนอนครับผม ช่วงนี้ช็อกเพิ่งไปหาหมอมา เจ้าสาวจำเลยถ่ายใกล้จบยังเลยครับ มันก็ลุกๆเดินๆอยู่แถวนี้ <laughs> ง่อมกาแปลว่าเหงาใช่ไหมขอบคุณมากครับ ไม่เหงาหรอก เบื่อมากกว่า ไม่มีอะไรทำเนาะ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนด้วยนะครับ ไปดูเรื่องเมาส์ ของเกาหลีอะ จะบอกว่าตอนนี้ผมดูซีรีส์ วินเซนโซสนุกใช่ไหมโอเคเดี๋ยวจะไปไล่ดูใหม่ เพราะว่าผมดูได้แค่ตอนเดียวแล้วผมก็ปิดไปเลย ผมไปดูไอ้นี่อยู่ไอ้ Shadow and Bone นะครับ เป็นซีรีส์ต่างประเทศฝรั่ง โอ้สนุกมาก มันจะอารมณ์คล้ายๆ Harry Potter แล้วก็มีความเป็น Game of Thrones เล็กๆ สนุกครับสนุก นางเอกน่ารักมากเลย <laughs> เห็นหน้าผมแล้วต้อง ถามหาเปรี้ยวเลยใช่ไหม <laughs> อ๋อ ตอนนี้ผมทำช่อง YouTube ด้วยนะครับ เผื่อใครยังไม่รู้ผมทำมานานแล้ว ถ้าใครติดตามอยู่ก็จะรู้ดีเพราะว่า ผมชอบไป cover เพลงบ่อยๆใน YouTube นะครับ ก็ เร็วๆนี้น่าจะมีซิงเกิลใหม่ ที่ผมจะ cover นะครับ แต่ว่าอยากจะถามแฟนๆก่อนว่าอยากฟังเพลงอะไร ช่วงนี้มีเพลงอะไรที่ กำลังฮิตหรือว่า กำลังรู้สึก แบบอินอ่ะ ฟังแล้วแบบมันอินกับความรู้สึกของเราตอนนี้ ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปฟังดู แล้วก็ ถ้าลองได้ก็จะไป cover มาให้ฟังนะครับ ตอนนี้กำลังไล่อยู่ ไล่อ่านอยู่นะครับ ใจเย็นๆนะจ๊ะ หลานรอดูช็อก <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอกินกุ้งก่อน กินจุ้งก่อน ขบหัวกุ้งน่าอร่อยมาก โอ้แซ่บคักอีหลีเด้ หมองมันแซ่บเลยเนี่ย หัวกุ้งเนาะ ร้อยป่าชอบมากขอบคุณครับ From Philippines Thank you so much. Thank you for your support. Hello from USA. Hello, how are you? Sending you from Philippines. Hi, Philippines. Are you eating shrimp? Yeah, I'm eating shrimp and squids. ง่อมง่อมแปลว่าแก่ถูกต้อง ภาษาอีสานไง <laughs> ลุงกินอะไรทางนี้น้ำลายแตกด้วยกินกุ้งครับผม กินกุ้งแล้วก็ปลาหมึกย่างครับ ไปเปิดช่องอาหารดีไหมเนี่ย อยากดูเรื่องหมอลำชอบนางเอก อยากกลับไปถ่ายทำแล้วครับ ตอนนี้อยากให้ได้ดูเร็วๆหมอลำซัมเมอร์ ผมว่าแฟนๆน่าชอบเรื่องนี้แน่ๆเพราะว่า บทมันสนุกอะ อ่านทุกตอนคือลุ้นทุกตอนสนุกทุกตอนนะครับน่าจะออกมาดีนะเรื่องนี้แล้วก็ น้องสกายเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานด้วย นะครับเป็นคนที่ทำการบ้านมาดีแล้วก็เขาเรียกว่ามี energy อ่ะมีพลังในการทำการแสดงทุกวันน้องจะ active alert ตลอดแล้วก็เป็นคนสนุกสนานเฮฮา อยู่เขาแล้วไม่เครียดนะครับ คือตัวละครแอนนี่เป็นยังไงนี่น้องสกายเป็นแบบนั้นเลยฮะ ตัวจริงก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ รอดูนะเรื่องนี้ผมบอกเลยสนุก ปีกหงส์กระตาปีศาจดูวนไปวนมาค่ะ ขอบคุณที่ชอบนะครับ เมาส์สนุกมากเมาส์นี่มันเป็นเรื่องมันเป็นหนังเกาหลีไอซีรีส์เกาหลีเหรอ อร่อยเปล่าครับอร่อยมากครับ The Witcher ดูยังครับยังไม่ได้ดูเลยครับ เป็นตาหักแท้อ้ายขอบคุณหลายๆเด้อ ไลฟ์กับ FC หน่อย จะดีเหรอ <laughs> เคยดูสมัยเด็กๆหมอลำซัมเมอร์ คุณสัตยาซื่อบื้อมาก บอกได้เลยว่าเวอร์ชันนี้ไม่ซื่อบื้อ นะครับ มีการปรับบทเล็กน้อย สัตยาค่อนข้างที่จะฉลาดแล้วก็ทันคนนะเวอร์ชันนี้เราดู แปะหัวใจร้องคู่เปรี้ยว เดี๋ยวไลน์ไปบอกเปรี้ยวก่อน แปะหัวใจนะHi from Miami. Hello from Thailand. How are you today?
อยากฟังวิธีบอกเลิก ศิลปินคือใครฮะต้อง พิมพ์บอกด้วยนะครับว่าศิลปินคือใคร ช่วงนี้ดูละครเรื่องอะไรบ้างครับไม่ได้ดูละครเลยครับ ของน้องๆในช่องก็ไม่ได้ดูเลยของช่อง7ที่ออนอยู่ตอนนี้ เพราะว่า ดู <laughs> ซีรีส์นะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะไม่ได้ติดตามละครเลย อวยพรวันเกิดหน่อยค่ะ Happy Birthday ครับมีความสุขมากๆนะครับ ด้วยรักจาก bigm krittarit นะครับ กุ้ง ร้อยยังหู้ กินกุ้งร้อย เสียงนุ่มๆแบบนี้ต้องเพลงสองใจ สองใจที่ประกอบหนัง ละคร วันทองใช่ไหม มันเป็นเพลงผู้หญิงนะฮะ กุ้งติดปากอ่ะเช็ดให้หน่อย หมดโควิดแล้วจะทำอะไรเป็นอย่างแรก ถอดหน้ากาก ถอดหน้ากากครับ เพราะว่า <laughs> อึดอัดมากเวลาใส่หน้ากาก Hi, I'm big, big, big fan of you from Nicaragua. Hello from Thailand. Thank you for your support and sending love for me. ว่าถือบ่เนาะ Thank you for the acknowledge here in Philippines. We always support you all. Thank you so much. Heap of loves. <sighs> กินยังหล่อ ขอบคุณครับ กินข้าวเสร็จยังร้องเพลงให้ฟังหน่อย อุ้ย <laughs> จะดีเลย เดี๋ยวเราไปฟังใน YouTube แล้วกันเนาะ เดี๋ยวกำลังไล่อ่านอยู่นะครับ ทานอะไรคะ ทานปลาหมึก ดีที่สุดเลยสุ่มเอา อันนี้คืออยากไลฟ์กับผมใช่ไหม <laughs> Mouse เป็นซีรีส์เกาหลีค่ะ แนะนำให้ดู เพิ่งมาใช่ไหมครับ หรือว่ามาสักพักแล้ว ขออนุญาตใช้มือนะ ว่าล้างมือแล้ว กินข้าวดึกเพราะว่าไปทำธุระมา ดึงพี่เปรี้ยวเข้าไลฟ์หน่อยค่ะ ดึงยังไงฮะ คือเขาต้อง on อยู่หรือเปล่า ผมถึงจะสามารถดึงได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ก้องห้วยไร่ ก้องห้วยไร่ที่ ร้องเพลง คำแพงเหรอ แนะนำซีรีส์หน่อยจ้า Shadow and Bone ไปดูซะ สนุกมากครับ ขอบคุณนะคะนอนหลับฝันดีแล้วค่ะคืนนี้ขอบคุณครับ แล้วไปเรียกน้องเปรี้ยวมาเลยใครอยากเห็นผมไลฟ์กับเปรี้ยวนะ กำลังไล่อ่านอยู่นะครับอาจจะอ่านไม่ครบทุกคนนะต้องขออภัยด้วยนะครับ Hello from Argentina. Hello. What's the weather like today? Cold? เอ็นดูพี่มากตาฮักตาแพงเอาคือเบาดีเถอะล่ะ พี่เอ็มอายุเท่าไหร่ครับ ลองทายดูนะครับ มาสักพักแล้ว15ตอนเมาส์เหรอฮะ เชียร์กันจังเลยเดี๋ยวลองไปแวะดูดีกว่าแต่ตอนนี้ เพิ่งเริ่มดูเรื่อง The Crown ของราชวงศ์อังกฤษ ซีรีส์ต้องถามพี่เปรี้ยว เปรี้ยวนี้น่าจะรู้เรื่องซีรีส์เกาหลีเยอะนะ อยากให้ร้องเพลงให้ฟังเดี๋ยวเราไปฟังใน YouTube ดีกว่า นะ โอเคไหมคะ Don't Call Me Again ของใครฮะ <laughs> กล้องไม่ได้คำแพงว่าซะ บ่ฮู้อีหลีแหมเนาะสิให้ว่าจั่งใด เพลงอิหยังคะซั่น ก้องห้วยไร่เพลงอิหยังครับ กินแบบอร่อยมากต้องไปหาซื้อกุ้งแล้วไปซื้อเลย แล้วมานั่งกินด้วยกันนะฮะ แนะนำวินเซนโซโอเคเชื่อแล้วว่าสนุก คำแพงของแซคชุมแพ เออใช่ลืม <laughs> ขอโทษด้วยนะฮะ กินอะไรอ่ะ พลอย ไปตามเปรี้ยวมาดิ แฟนๆอยากเห็นเปรี้ยวอ่ะ หรือพลอยอยากจะไลฟ์กับพี่ไหม กินกุ้งครับผม Partner of Justice สนุกมาก ซีรีส์เกาหลีเหรอ หรือว่าฝรั่ง แนะนำที่ธรรมชาติสวยๆหน่อยค่ะ จะว่าไงดี คือมันก็สวยทุกที่เลยนะครับ ที่ผมไปถ่ายรายการมาใน Big Adventure นะครับ ถ้าใครได้ดู สวยทุกที่เลยครับ ต้องอยู่ที่ว่าเราชอบ feel ไหนมากกว่า feel ป่า feel น้ำตก หรือว่า feel ทะเลนะฮะ น้ำลายไหลทุกรอบเลย <laughs> สายแนนหัวใจ เพลงผูกกรรม ผูกกรรมของก้อง โอเค เดี๋ยวไปฟัง ยอดวิวสูงด้วยใช่ไหมฮะ เปรี้ยวคือกว่าจะตอบ เดือนหน้าได้คุย <laughs> จริง <laughs> ไลน์ไปหา วันเนี้ย อาทิตย์หน้ากว่าจะตอบ เกาหลีใช่ไหม โอเค เดี๋ยวลองไปหาดู Partner อะไรนะ Partner อะไรนะครับ น้องพลอย พลอยมาไลฟ์กับพี่หน่อยดิ กดยังไงอะพลอย เปรี้ยวไม่อยู่เดี๋ยวพลอยไลฟ์กับพี่แทนแล้วกัน ทำยังไงวะ มันต้องกดบวกตรงนี้ใช่ไหม อย่างนี้เหรอ ถูกปะทำถูกปะ โควิดหายแนะนำไปเที่ยวเชียงรายครับ อากาศดีมากโอ้อันนี้เชื่อครับ เพราะว่า ไปเที่ยวภาคเหนือทุกปีเลยครับ จะเป็นทริปสิ้นปีนะฮะ ไว้สวยจะมาไลฟ์นั่นไงว่าละ แบบนี้ตลอดเลยสาวๆ เวลาจะกดไลค์ทีไร <coughs> ถ้ายังไม่พร้อมก็คือจะไม่เปิดอ่ะ ไม่เปิดกล้องอ่ะ ไม่เป็นไรแบบไหนก็สวย ชวนฮาน่า โอ้ฮาน่านี่ น่าจะเลี้ยงหลานอยู่มั้งเนี่ย กับ FC เลยป๊าป๊า ใครดีอ่ะ ต้องสุ่มหรือเปล่า นี้ก็ลุ่มหิวตาม จะเฝ้าไปไหมล่ะ ยังไม่หมดเลย ให้หมดก่อนค่อยไป เนี่ยเหลือตัวสุดท้ายแล้วเนี่ยกุ้งอ่ะ เมื่อไหร่กุ้งจะหมด <laughs> เพราะว่าหนูหิวตามพี่ใช่ไหมคะ ฟังเสียงได้ยินเสียงไหม แสบเขาอยู่เนี่ย แกล้งคนสนุกดี ไปแล้วไปกินข้าวน่ะ ไปกินอะไรตอนนี้ จะ4 ทุ่มแล้ว เหงาไหมพลอย อยู่บ้านทำอะไรช่วงนี้ <coughs> เผ็ด ปลาหมึก